ครอบครัว เวียร์ ศุกลวัฒน์ทัวร์สวนสัตว์ สุขสันต์รับวันต้อนรับวันเด็กแห่งชาติปีนี้นิวพาซ่าโดยพิธีกรอารมณ์ดีนิวหนวดธนิตแก้วนาคเปิดรายการ Welcome ครอบครัวตัว วเวียร์ ศุกลวัฒน์พาครอบครัววิกกี้พีมนยาภรรยาสุดสวยและน้องวิรินลูกสาวสุดน่ารักมาออกรายการแบบพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกครั้งแรกแน่นอนว่าวันเด็กทั้งทีและเป็นการออกรายการโทรทัศน์ ครั้งแรกของน้องวิรินนิวหนวดจัดใหญ่เอาใจสุดด้วยการพามาดูสัตว์ต่างๆและไปหาดาวเด่นโซเชียลอย่างหมูเด้งแบบใกล้ชิดที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกเลยว่าวันนี้พิเศษจริงๆไม่รอช้าทันทีที่เจอกับครอบครัวตัววนิวหนวดพาทุกคนขึ้นรถออกสตาร์ทเริ่มทัวร์กันเลยวันนี้ตามใจกันแบบว่าอยาก แวะตรงไหนแวะอยากลงไปเดินตรงไหนก็ลงเดินเรียกว่าชิคชิลเดย์ไปกันเต็มที่งานนี้นับเป็นทริปแรกที่เรียกว่าอยู่ในช่วงกำลังจำของ น้องวิรินกับการมาสวนสัตว์ซึ่งเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจของน้องมากวัดได้จาก energy ของน้องวิรินที่เยอะมากวิ่งเก่งมากแวะทักทายสัตว์แทบทุกจุดทั้งละมั่งคาบิบาร่าช้างแรดยีราฟนกฟลามิงโกและอื่นๆและไฮไลท์เด็ดที่พลาดไม่ได้กรี๊ดกันให้สุดเสียงที่นิวหนวดพามาฮิปโป แคระสุดน่ารักของปีอย่างหมูเด้งด้วยจ้าการมาวันนี้นอกจากจะได้เห็นความน่ารักของน้องวิรินแล้วแฟนๆที่คิดถึงเวียจะเต็มอิ่มแน่นอนเพราะนิวหนวดเมาส์กันทุกเรื่องจริงๆทั้งเรื่องชีวิตการเป็นคุณพ่อการเลี้ยงลูกกันเองของพ่อเวียและแม่วิกกี้รวมถึง plan งานใหม่ๆที่แฟนๆจะได้เห็นต้องบอกว่าครั้งนี้สนุกอบอุ่นแบบที่สุดเพราะรอยยิ้มเสียงหัวเราะที่มีตลอดวันของครอบครัวตัววอและทีมงานบอกเลยว่า happy จริงๆแฟนๆต้องปักหมุดรอชมให้ได้ติดตามความสนุกพร้อมฟังคำตอบทุกเรื่องราวกับครอบครัวตัววในรายการ New Plaza ซีซั่น 2 วันเสาร์ที่วันที่ 11 มกราคมนี้เวลา 15:35 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ดูย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv และ YouTube CH7HD และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CH7HD Facebook IG X YouTube และ CH7HD Entertainment Facebook IG และเว็บไซต์ ศุกลวัฒน์คณารศชื่อเล่นเวียแปลว่าฝ่ายน้ำล้นเกิดวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2528 เป็นนักแสดงชาวไทยเกิดที่อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นเป็นบุตรชายคนที่สองของวีระและพลอยไพลินคณารสและมีพี่ชายหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากไปเมื่อปี 2552 เขาจบการศึกษาระดับอนุบาลประถมและมัธยมจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ม.ดินแดง ระดับปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และระดับปริญญาโทจากสาขาบริหารการจัดการสื่อบันเทิง สถาบันกันตนา งานอดิเรกของเวียคือการขับมอเตอร์ไซค์และวันว่างๆจะรถบ้านไปหาต้นไม้ปลูกในที่ที่ซื้อไว้ที่นครนายก ด้านชีวิตส่วนตัวศุกลวัฒน์คณารศสมรสกับพีมนยาเวชปริวัติวิกกี้ภรรยาสาวนอกวงการ มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อนภรักษ์คณารศชื่อเล่นวิรินเกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2565